วิธีการดูประวัติการซื้อสินค้าใน Shopee เราเคยสั่งอะไรมาบ้าง สามารถเช็คได้ง่ายๆเป็นปีเลยนะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่แอป Shopee นะครับ จากนั้นนะครับให้กดเมนูฉันตรงนี้เลย โอเคครับ ในส่วนของการซื้อของฉัน ตรงนี้มันจะมีปุ่มดูประวัติการซื้ออยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ดูประวัติการซื้อตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นจะขึ้นในหน้าของสำเร็จนะครับ แสดงว่าตอนนี้สินค้าในหน้านี้ทั้งหมดเป็นประวัติการซื้อสินค้าใน Shopee ของเรานะครับ ที่จัดส่งสำเร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนดูได้เลยว่าประวัติการซื้อของเพื่อนมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะค้นหาประวัติการซื้อของเพื่อนก็สามารถกดตรงรูปแว่นขยายตรงนี้ และกดค้นหาสินค้าเดิมๆได้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะซื้อสินค้าซ้ำก็สามารถกดซื้ออีกครั้ง หรือว่าจะกดเข้าไปที่สินค้าและซื้อสินค้าซ้ำได้นะครับโอเค ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับหาสินค้าบางตัวไม่เจอ ตรงนี้จะเป็นกรณีที่สินค้าที่เพื่อนๆนะครับได้รับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองไปดูตรงที่สถานะที่ต้องได้รับตรงนี้ได้นะครับ ก็บางทีสินค้าบางตัวเนาะที่เพื่อนๆยังไม่ได้ให้คะแนนนะครับก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าสินค้าตัวไหนที่เพื่อนๆต้องการดูประวัตินะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปการดูประวัติการซื้อสินค้าใน Shopee จะเป็นประโยชน์ในการใช้งานของเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ